สวัสดีครับ ล้อชุดนี้ก็จะน่าจะเป็นของล้อ CenterLine มั้งครับ แต่ น่าจะเป็นออฟพิเศษพี่เขาไปทำมามั้งครับ มันจะค่อนข้างมีความลึกครับ เริ่มขั้นตอนแรกก็คือเราเช็คงานก่อนครับ คุยรายละเอียดงานเสร็จปุ๊บ ถ้าให้พูดถึงการทำงานง่ายๆของเครื่องเขย่าก็คือ เหมือนเราขัดกระดาษทรายเลยครับ ก็คือ ขัดหยาบเสร็จแล้วก็มาขัดเก็บละเอียด ขัดเก็บละเอียดเสร็จแล้วก็มาขัดขึ้นเงาประมาณนั้นครับ ถ้าถ้าพูดในแบบเข้าใจง่ายๆนะ มันก็จะอิงอยู่กับการหมุนเวียนของเม็ด แรงน้ำหนักแรงกดทับประมาณนี้ครับ แล้วก็ปริมาณน้ำยาปริมาณน้ำสะอาด ซึ่ง มันมีความสำคัญ เยอะทุกอย่างครับ มัน ก็เหมือนที่เราเคยดูตามคลิปเมืองนอกนั่นแหละครับ แต่ว่าวัสดุบางอย่างคือในบ้านเรามันหาค่อนข้างยากครับ แล้วทุกอย่างที่ผมเลือกใช้ก็คือสเปคเมืองนอกที่เขาใช้กันหมดเลย ไม่ได้ใช้ของในไทยก็ประมาณนั้นครับ บางคนก็จะบอกว่าทำไมผมพูดว่ามันมีราคาแพงจังก็ ก็นั่นแหละครับพี่ มันคือสาเหตุที่ว่าทำไมผมถึงทำราคานั้นครับ มันก็อยู่ที่ว่าลูกค้ารับได้แบบไหน คือถ้าพี่หาทำที่อื่นได้พี่ก็ทำครับ ซึ่งผมก็คิดว่าเออผมก็เล่นพอสมควรครับ ค่อนข้างจะลึกแล้วก็มีรายละเอียด แต่ละล้อก็ค่อนข้างมากเหมือนกันครับ ส่วนงานโดยรวมชิ้นนี้ผมก็น่าสักประมาณ แปดสิบ ครับ อีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ทำไมผมถึงไม่กล้าพูดว่า เก้าสิบ เก้าสิบห้า ถึงร้อยนะครับ เพราะว่า ด้วยความจำกัดของล้อครับ มันซึ่งเป็นไซส์พิเศษมากครับ มันมีความลึกของอ่างครับ ของตัวออฟอะแล้วทีเนี้ยพวกเนี้ยครับ อย่างที่ผมพูดในข้างต้นก็คือ มันอิงจากการหมุนเวียนของเม็ดมีเดียครับ ในการขัดหน้าแต่ละอย่างครับ คือองศาหรือว่าการเคลื่อนตัวของเม็ดอะมันก็จะทำงานได้ไม่เต็มที่ครับ เหมือนล้อปกติออฟธรรมดาครับ ก็ชิ้นงานก็ได้ประมาณนี้ ส่วนล้อตัวนี้ก็เป็นของพี่โมออโตเมกวิวนะครับ พี่แกส่งมาให้ทำ ชิ้นงานนี้ก็น่าจะประมาณนั้นประมาณนี้แหละครับอัปเดตให้เพื่อนๆดูเล่นเฉยๆก็ ถ้ามีปัญหาตรงไหนก็สอบถามเข้าไปได้ครับที่เพจ เก้าสอง powdercoat อยากทำอะไรยังไงก็ทักมาถามได้ครับ ผมขายความจริงครับ ผมไม่ได้ขายรูปภาพหรือว่าอะไร คืองานผมผมค่อนข้าง ซีเรียสแล้วก็อยากให้คนที่รับงานไปแล้วก็มีความสุขแค่นั้นเอง ก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับขอบคุณมากครับ